โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะ มาอยู่กันในเกม Elden Ring นะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะผมจะพามาเอานะครับ ดาบเลือดนะฮะ หรือในชื่อเต็มของมันก็คือ ดาบศักดิ์สิทธิ์หยามเหยียดนะฮะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปลดล็อกด่านน้ำแข็งนะฮะ ใช่ เราไม่จำเป็นต้องปลดล็อก แมปน้ำแข็งแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฆ่า พวกเดียวกันนะครับ ผู้มัวหมองพวกเดียวกันเนาะไม่จำเป็นต้องฆ่าผู้มัวหมองพวกเดียวกัน เพราะว่า มันจะมีทั้งหมด2ทางเลือกนะครับ ในการไปเอาดาบเลือดนะฮะอย่างแรกก็คือหลังจากที่เรากดยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของคฤหาสน์ภูผาเพลิงแล้วเนี่ยเขาจะให้ภารกิจในการตามล่านะครับ ผู้มัวหมองคนอื่นนะฮะอย่างนี้นะฮะ อิส ทวานะฮะ งานของคฤหาสน์ภูผาเพลิงนะฮะซึ่ง ถ้าเราทำตามภารกิจเนี่ยถ้าเราฆ่าผู้มัวหมองนะครับครบตามจำนวนนะฮะ แล้วเราไปคุยกับหัวหน้าคฤหาสน์เนาะผู้หญิงที่นั่งอยู่บนโต๊ะ เขาจะวาร์ปเราไปสู้กับบอสนะฮะแล้วพอเราฆ่าบอสเสร็จแล้วเราจะได้ดาบมาแต่ว่า ภารกิจสุดท้ายนะครับในการฆ่าผู้มัวหมองเนี่ย มันอยู่ที่ แมป น้ำแข็งนะฮะใช่ภารกิจสุดท้ายที่จะต้อง ฆ่าผู้มัวหมองก่อนที่จะไปเจอบอสอะมันอยู่ที่ด่านน้ำแข็งซึ่ง เรายังไม่ได้ปลดล็อกที่นี่นะฮะยังไม่ได้ปลดล็อก นครหลวงเรนเดลนะฮะต้องปลดล็อกนครหลวงเรนเดลก่อนแล้วก็ไปเปิดแมปหิมะนะครับแล้วก็ไปฆ่า ผู้มัวหมองคนอื่นนะครับถึงจะได้ไปเจอกับบอสถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจของคฤหาสน์นะแต่ถ้าเราไม่ทำภารกิจคฤหาสน์นะฮะเราแค่เข้าไปกดยอมรับแล้วก็ตรงไปฆ่าบอสได้เลยซึ่งง่ายกว่าไวกว่าไม่ต้องไปทำภารกิจให้ยืดยาวนะฮะ อ่ะวิธีการนะครับ พอเราเจอคฤหาสน์แล้วใช่ไหมตอนแรกมันจะมียักษ์เฝ้าคฤหาสน์อยู่ก็ให้ฆ่าทิ้งซะหรือไม่ก็ขี่ม้าวิ่งหนีมาแล้วก็ เข้าประตูมาเลยเพราะว่ายักษ์มันจะไม่ตามมานะฮะ พอเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ให้วิ่งตรงมาเลยนะครับ ตรงมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ จะมีแคมป์ไฟอยู่ตรงนี้ก็ ให้เข้าฌานก่อนเลยนะครับเปิดแคมป์ไฟเรียบร้อยนะฮะรับพรนะฮะแคมป์พรนะฮะแคมป์พร พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยให้คุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับก็เป็นหัวหน้าของคฤหาสน์นี้นะฮะ พอคุยไปแล้วเนี่ยเขาจะถามว่าเราจะยอมรับเป็นส่วนหนึ่งกับคฤหาสน์ภูผาเพลิงไหมให้กดยอมรับไปเลยนะฮะพอกดยอมรับเรียบร้อยแล้วจนเราเป็นส่วนหนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้ วิ่งมาเลยเพราะว่าเราจะได้พอเรากดยอมรับแล้วเนี่ยเราจะได้กุญแจมานะครับ1ดอกก็คือกุญแจ ห้องรับรองนะฮะ ให้มาเปิดห้องนี้ก่อนเลยนะฮะ เปิดห้องนี้เพื่อเอาไอเทมนะมันจะมีไอเทมนิ้ววางอยู่ตรงนี้แล้วจดหมายนี้ก็จะเป็นจดหมายภารกิจ กดเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้วแต่ถ้าจะทำก็กดเอาไว้เลยนะฮะ แล้วก็คุยกับคนอื่นก็ได้มันจะมีผู้หญิงตรงนี้คนนึงแล้วก็ผู้ชายคนนี้คนนึงนะฮะซึ่งผู้หญิงไปแล้วนะฮะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวก็มาอีกแหละไม่รู้แหละนะฮะพอคุยหรือไม่คุยก็ได้นะฮะอันนี้ไม่สำคัญอะไรแค่จะมาพามาเก็บไอเทมเฉยซึ่งไอเทมที่เก็บมาก็คือ มันจะเป็นนิ้วนะฮะ อันนี้นะฮะนิ้วตบัดบัญญัตินะครับใช้บุกเข้าไปในโลกของผู้เล่นคนอื่นนะฮะ เผื่อใครอยาก PVP นะฮะ <laughs> พอออกมาแล้วเนี่ย ให้เดินมาทางซ้ายนะครับห้องทางซ้ายสุดอันนี้จะเปิดได้พอเปิดมาแล้วเนี่ยจะมีไอเทม1ชิ้นเก็บซะนะฮะแล้วตรงนี้ห้องนี้มันจะไม่เปิดนะฮะเราจะต้องใช้ดาบฟันนะฮะฟันห้องปั้งหรือไม่ก็กิ้งนะฮะเอ้ยมันฟันไม่ได้นี่เนาะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะฟันอะไรไม่ได้นะเราต้องเข้าไปก่อนก็ให้ใช้ตัวกิ้งนะครับถูแล้ว มันจะเกิดทางลับนะฮะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะตกใจนิดนึงเพราะมันจะมีงูทากนะฮะพอกิ้งมาปุ๊บมันจะมีงูทากอยู่ตรงนี้ให้ฆ่าทิ้งซะนะฮะแล้วก็วิ่งตรงมานะฮะ พอวิ่งตรงมาแล้วเนี่ยจะมีทากอีก3ตัวอยู่ตรงนี้ก็ให้ฆ่าทิ้งทางซ้ายนี่จะเป็นทางไปเก็บไอเทมแต่จะมีงูทากเต็มไปหมดเลยนะฮะให้ระวังตัวด้วยนะครับพอเก็บไอเทมเสร็จแล้วเดี๋ยวให้กลับมาลงมาข้างล่างนะลงมาล่างตรงนี้จะมี mini boss ตัวหนึ่งนะครับมันไม่เชิงเป็นบอสหรอกแต่มันเก่งพอๆกับ mini boss เลย เป็นไอตัวยาวๆนะครับไส้ไอเป็นตัวใหญ่ๆขายาวๆแบบ โคตรเก่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่าเขาได้แล้วเนี่ยที่จริงเราต้องฆ่าเขาอยู่แล้วเพราะเราต้องลงมานะเราจะได้ ไอ้นี่มานะฮะ เราจะได้กรงเล็บนะครับกรงเล็บสุนัขล่าเนื้อนะฮะมันดีตรงที่มันทำให้เรา warp ได้นะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะนี่ นะ skill มันคือ warp หนีฟบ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 สไลเดอร์ฟบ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  โคตรหนุกนะฮะ ถ้าเราฆ่าเขาได้เราจะได้ไอเทมนี้มานะฮะ โอเค เพราะงั้นก็ฆ่าซะนะฮะ หลังจากฆ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้ตรงมาเลยนะฮะ เอ้ย ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้จะไม่มีอะไรนะ กดบอนไฟนะครับ หลังจากกดบอนไฟมาแล้วให้วิ่งตรงมาเลยนะฮะ แล้วก็ เลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวามันจะมีงูคอยาวตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ให้ฆ่าทิ้งเสียนะฮะ หลังจากฆ่าทิ้งเสร็จแล้วก็วิ่งมาเลยนะฮะ ด้านขวานี้จะมีหมาอยู่3ตัวฆ่าทิ้งหรือไม่ก็วิ่งหนีแล้วแต่นะฮะ แล้วตรงนี้จะเป็นทางเลือกของทุกๆคนนะครับ กระโดดลงไปข้างล่างจะเจอบอสตัวหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่บอสดิ เป็น คล้ายๆมินิบอส มันเก่งพอสมควรนะครับ ฆ่าทิ้งแล้วก็เดินไปต่อ เดินตรงไป หรือไม่ก็มาทางนี้ ถ้ามาทางนี้เนี่ยก็จะเจอ กับ หุ่นนะครับ หุ่นยนต์ผู้หญิงที่มันมีเลื่อยเนี่ย หุ่นแบบเนี้ยนะฮะ ที่มันมีเลื่อยนะฮะ หุ่นแบบนี้เลยนะ มันจะอยู่ตรงนี้ ก็คือเราจะต้องเลือกสู้นะฮะ โอ๊ย ระหว่าง โอ้ย ผมไม่ได้เคลียร์พวกนี้หรอวะเนี่ย ปิ้ว นะฮะ โอ๊ย เจ็บ ปิ้ว นะฮะ ระหว่างฆ่าหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะ หุ่นยนต์ตัวนี้ทางซ้าย หรือไม่ก็ฆ่า ไอตัวมินิบอส ที่อยู่ตรงนี้ นะฮะ นะครับผมมันจะยืนจังก้าอยู่ตรงนี้เลย ฆ่าตัวตรงนี้แล้วไปต่อ หรือจะฆ่า หุ่นยนต์ ทางนี้ แล้วไปต่อนะครับ แล้วแต่เลย แล้วแต่จะเลือกนะครับ ซึ่ง ฆ่าหุ่นยนต์จะยากกว่านิดนึง เพราะหุ่นยนต์มันจะถึกนะครับ แล้วก็หลบยากหน่อย แต่ว่าไอ้ตัวข้างล่างก็ฆ่ายากเช่นเดียวกันนะฮะ เอาล่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะ วิ่งตรงมานะ ก็จะมาบรรจบกันที่ตรงนี้นะฮะ ตรงกลางนี้นะครับ ก็คือถ้าเราลงไปฆ่าตัวข้างล่าง ลงออกจากประตูมาก็จะมาที่นี่ ถ้าฆ่าตัวผู้หญิง หุ่นผู้หญิงตรงนั้น ลงตรงมาก็จะมาบรรจบที่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะ ตรงนี้จะมีประตูไปเจอบอสตัวหนึ่งซึ่งไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เพราะเราไม่ได้มาฆ่าบอสตัวนี้ เราจะมาเอาดาบเพลิงนะฮะ เอ้ย ดาบเลือด ไม่ใช่ดาบเพลิงพูดผิดนะฮะ วิ่งตรงมาเข้ามาเลย ในนี้จะมีไอ ตัวที่ห้อยๆอยู่อะแล้วมันเดินไม่ได้นะ มันจะตกลงมา แล้วก็ ฆ่ามันทิ้งหรือไม่สนใจก็ได้นะ แล้วแต่นะ แต่ผมแนะนำให้ฆ่าทิ้งไปเถอะนะฮะ วิ่งมานะครับ ลงมาตรงนี้จะมี ตัวหัวกลมๆนะครับ คันคานมันจะตัวแข็งมาก ผมแนะนำให้ใช้ดาบเล่มนี้ก็ได้นะ เพราะว่าตอนผมมาเคลียร์ผมก็ใช้ดาบ ผมก็ใช้เซตนี้แหละ ตอนผมมาเคลียร์ผมก็ใช้เซตนี้เลย แต่เพียงแค่ ไม่ได้สะพายดาบ หยามเหยียดไว้ที่หลังนะฮะ เพราะว่าถ้าเราสะพายไว้ที่หลังเวลาเราฆ่ามอนเราจะได้เลือดเพิ่มนะฮะ ก็เลยสะพายดาบไว้ที่หลังนะฮะ แต่ข้อดี พอลงมาก็จะมีตัวหัว กลมๆอีก2ตัวทางนี้นะฮะ ให้สู้ก็ได้ หรือว่าถ้าไม่อยากสู้ก็ลงบันไดมาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีไอตัว คันคานอีกนะฮะ โอเค วิ่งตรงมานะครับ ออกมาทางนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีบันไดลงบันไดก็ได้ หรือว่าจะลง landing แบบซูเปอร์แมนก็ได้ ไม่เจ็บเลือดนะฮะ ลงมาปุ๊บ มันจะมีไอตัวปลาขวดพิษอยู่บนนี้ เคลียร์ซะนะครับ ลงมาแล้วก็จะมีตัวปลาขวดพิษอยู่ทางขวาอีกตัวก็เคลียร์ซะนะฮะ หรือว่าจะวิ่งผ่านก็แล้วแต่นะครับ วิ่งไปเลยนะฮะ ตรงมาตรงมา บนนี้จะมีงูตัวหนึ่งนะฮะ งูคอยาว ก็เก็บงูคอยาวไปซะนะฮะ แล้วก็วิ่ง มาอีกจนถึงตรงนี้นะฮะ มันจะมีทางให้กดนะฮะ ก็ขึ้นไปเลยนะฮะ โจะ พอขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีอัศวินเสื้อสีขาวนะตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งถึกมากนะครับ แต่ถ้าใช้ดาบที่ผมถือเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราตีแล้วมันจะสตันทันทีทุกครั้งนะครับ มันก็จะเจ็บไป พอขึ้นมาจะเจอบอสนะครับ เป็นบอส อ้วนๆตัวสีขาวนะครับ ให้ใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อฆ่ามันซะ เพราะมันเกร็งมากนะครับ ถ้าใครอัญเชิญกระดิ่งได้ก็อัญเชิญซะนะฮะ พอฆ่าเสร็จแล้วก็มาเปิดบอนไฟนะครับ ที่ตรงนี้ นะฮะ ก็คืองานนี้เราจะต้องเคลียร์บอส2ตัวนะฮะ พอเปิดบอนไฟตรงนี้แล้วเนี่ยก็ ให้มาขึ้นตรงนี้ ตรงนี้มันจะลงอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่าผมเคยขึ้นไปแล้ว มันเลยขึ้นข้างบนมานะฮะ จึ๊บ แล้วก็ขึ้นไปเลยนะฮะ อันนี้เราจะต้องยิงยาวเลยนะครับ มันจะไม่มีบอลไฟระหว่างทางนะ เอาละวิ่งมานะครับ วิ่ง ฉีกขวา ไอ้ฉีกซ้ายมา ฉีกซ้ายมานะฮะ มันจะมีทางลงนะครับ ผมกระโดดลงไปแบบ Superman landing โจ๊ะนะ อุ้ยเกือบร่วงนะฮะ แต่ร่วงก็ดีนะ เพราะข้างล่างตรงนั้นจะมี item ให้เก็บนะครับ เป็นคนนอนตายอยู่เห็นไหม พอเก็บแล้วก็ขึ้นมาก็ได้นะฮะ วิ่งต่อเลยนะฮะ ไม่สนใจเธอหรอกไปเลยนะฮะ แล้วเชฟ ลงทางนี้นะฮะ โจ๊ะ แล้วก็ไปต่อนะฮะ ฮึบ ฮึบ วิ่งมาวิ่งมานะฮะ ตรงนี้จะมี ตัวบ้าๆอีกตัวนะฮะ ตัวผู้หญิงนะฮะ วิธีการเคลียร์ก็คือไม่ต้องเคลียร์หรอกนะ <laughs> นะฮะ ไม่ต้องเคลียร์หรอกไม่ต้องเคลียร์หรอกไม่ต้องเคลียร์หรอก ไม่ต้องเคลียร์หรอก เอ้ยออกมาเลยนะฮะแล้วก็เลี้ยวไปทางขวาเพราะมันถึกมากนะฮะไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องเคลียร์ก็ไม่ต้องเคลียร์ <laughs> แต่ถ้าอยากสู้ก็เชิญเลยนะครับมันโคตรถึกนะครับ ผมวิ่งมาง่ายกว่าเยอะนะฮะ EXP ก็ได้น้อยด้วยตัวนี้พอเข้ามาจะมีตัวเฝ้าตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะไปลุยตรงนี้นะฮะสามารถลงทางนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนแรกจะลงไม่ได้จะขึ้นจะลงไม่ได้นะเพราะว่ามันจะล็อกอยู่เพราะว่ามันจะเป็นทางตรงไปโบสถ์นะฮะผมพูดอะไรของผมเนี่ยเดี๋ยวน้องๆอาจจะน้องๆพี่ๆน้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะ ลงมาปุ๊บมันจะพาเราไปที่โบสถ์เพื่อไปนั่งบนไฟนะฮะ ใช่ พอลงมาปุ๊บเนี่ย เลี้ยวซ้ายนะฮะ ตรงนี้จะกลับมาที่โบสถ์นะฮะสามารถกดบอลไฟได้แล้วก็กลับไปใหม่แล้ว ทำไมถึงไม่มาทางนี้ตั้งแต่แรกนะครับทางนี้มันจะยังไม่เปิดนะตอนแรกไอ้บันไดเนี่ยมันจะอยู่ชั้นบนนะฮะแล้วก็จะไม่สามารถโยกบันไดได้นี่เนี่ยมันโยกไอ้ที่จริงถ้ามันขึ้นไปก็โยกได้แหละแต่ว่ามันจะโยกได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดข้างบนแล้วนะถ้าเรายังไม่เปิดข้างบนน่ะตรงนี้จะยังโยกไม่ได้แล้วแพลตฟอร์มนี้ก็จะยังไม่ลงมานะฮะเราจะยังขึ้นไป โดยที่เคลียร์บอสปุ๊บแล้วขึ้นไปไม่ได้เพราะว่า ตรงนี้มันจะยังไม่เปิดนะครับเราจะต้องไปเปิดข้างบนก่อนนะมันถึงจะทำงาน นั่นแหละนะฮะลงไปนั่งบนไฟชาร์จเลือดนะครับเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรให้เรียบร้อยเคลียร์ของแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมานะฮะพอกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมีมอนงูอยู่ตรงหน้าตัวหนึ่งให้เคลียร์ซะนะครับแล้วถ้าใครหมั่นไส้ไอ้พวกเนี้ยก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าถ้ามันตายแล้วตัวมันจะระเบิดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วให้ใช้อาวุธระยะไกลจะเป็นดีที่สุดนะครับ อย่างผมนี่ก็ใช้ธนูเลยนะฮะ นี่เนี่ยถ้ามันตายแล้วตัวมันจะระเบิดเป็นพิษนะฮะถ้าเกิดไปอยู่ใกล้แล้วเราอาจจะแตกได้เพราะงั้นแล้วถ้าอยากเคลียร์ก็เคลียร์แต่ถ้าไม่อยากเคลียร์ก็ปล่อยผ่านไปเลยนะฮะ เคลียร์งูตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะแล้วมันก็จะมีงูปล่อย งูถือแส้ไฟนะครับตรงนี้อีกตัวก็เคลียร์ซะ เพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เราก็ผ่านไปไม่ได้หรือ ถ้าจะวิ่งผ่านไปก็ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราวิ่งผ่านไปเนี่ยในห้องเนี้ย มันจะมีงูอีก3ตัวนะฮะ รออยู่ตรงหน้าห้องนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ต้องเคลียร์วิ่งจุกมาไม่ได้นะตอนนี้จะมีงู3ตัวอยู่ข้างบนนะฮะเป็นงู โล่มีดกับงูนักเวทนะงูนักเวทตัวหนึ่งแล้วก็งูโล่มีดอีก2ตัวนะครับ หลังจากที่ เคลียร์ได้แล้วเนี่ยก็จะไปทางซ้ายมือนะฮะ ตรงนี้ ก็จะมีจุด warp นะครับ เราก็ warp ไปเลยนะฮะ ใช่นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะใช้เลือดเยอะกับตรงนี้นะ เพราะว่าที่จุดล่าบอสมันจะมีนี่มี bonfire ให้อยู่แล้วนะครับ ใช่แล้วก็สามารถ save bonfire ได้เลยนะฮะหลังจากที่ save bonfire เสร็จแล้วเตรียมของกินยงกินยาให้เรียบร้อย วิ่งมานะฮะ ตรงนี้จะมีดาบเทพเอ้ยจะมีหอกเทพนะครับ ซึ่งจะใช้ได้กับเฉพาะดันนี้เท่านั้น ก็คือ หอกเล่มไหนนะนี่หอกเล่มนี้นะฮะ จะให้เก็บจากตรงนี้พอเก็บปุ๊บให้รีบใช้เลยนะ เพราะว่า มันใช้ได้แค่ดันนี้ดันเดียวแล้วมันก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะฮะ ใช่ พอ มาถึงก็จะบอสก็จะหลับอยู่จะยังไม่ได้สู้นะต้องเก็บพอเก็บของแล้วต้องเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยเดินเข้าไปใกล้ๆประมาณนี้มันถึงจะตื่นแล้วก็สู้กับบอสนะครับเพราะงั้นก่อนที่จะเดินมาถึงตรงนี้ก็ให้เตรียมตัวให้เรียบร้อยเตรียม buff เตรียม summon เตรียม กระดิ่งร่างวิญญาณให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ถือไอ้นี่มาแล้วก็จัดเลยนะครับกด ค่า skill แรงมากถ้า skill ของอาวุธเล่มนี้แต่จะใช้ได้กับบอสตัวนี้เท่านั้นแล้วถ้าบอสตายแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วนะเนี่ยผมลองกด skill ก็กดไม่ได้ละนะฮะ เป็น skill ที่โคตรอภิมหาแรงหลังจากที่ปราบบอสตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ดาบเลือดมาครอบครองนะฮะแต่มันจะมีศพศพหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ สามารถเก็บได้นะพอเก็บปุ๊บเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละนะฮะพอเก็บปุ๊บเราจะได้เสื้อนะฮะ เป็นเสื้อที่ระลึกนะฮะเสื้อคลุม ทำนับนะฮะนี่เราจะได้เสื้อนี้มานะฮะถ้าเกิดว่าเรามาเก็บนะฮะ หลังจากปราบบอสแล้วเนี่ย แต่ signature หนักเลยหลังจากปราบโอ้ยกดใส่เสื้อเกราะผิดนะฮะเสื้อเกราะนี้โคตรกากนะฮะ <laughs> พูดได้เต็มปากเต็มคำใช่นะฮะมันกากกว่าเสื้ออัศวินโลหิตอีกเฮ้ยอัศวินเล่ร่อนอีกเนี่ย ดูดิ กากกว่าอัศวินเล่ร่อนอีกไม่น่าไปเอามาเลย นะ <laughs> ซื้อเอามาก็ไม่ได้ใส่นะฮะมันกากกว่าเสื้ออัศวินเล่ร่อนอีกนะอัศวินตั้งต้นที่ผมได้มา หลังจากที่ จัดการบอสเสร็จแล้วได้ดาบเลือดนะฮะ ก็คือ เล่มนี้นะฮะคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ นะฮะ สามารถนะครับผมดูดเลือดจากศัตรูทุกครั้งที่ฆ่านะฆ่าศัตรูแล้วได้เลือดแล้วก็มีท่าโคตรเท่ก็คือท่านี้ บุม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 นะฮะมันจะเป็นพลังเลือดปนไฟนะครับผมโคตรแจ่ม มันจะ ติดสถานะไฟไหม้ด้วยแล้วก็ เลือดออกด้วย เพราะว่ามันเป็นดาบเลือดผสมไฟนะฮะ โคตรเท่แล้วก็มีพลังตูมนะฮะ อย่างแจ่มนะครับ ก็ สามารถมารับได้นะครับ หลังจากที่ จัดการเสร็จแล้วก็สามารถวาร์ปกลับได้เลยนะ จะวาร์ปไปไหนก็แล้วแต่ใจคุณผู้ชมเลยนะครับ อ่ะ ก็เท่านี้เลยนะครับสำหรับวิธีการรับดาบเลือด โดยที่ ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ ภารกิจนะฮะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ ภารกิจนะฮะ นะฮะ อย่างเท่นะฮะ เดี๋ยวเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ภารกิจของคฤหาสน์ภูผาเพลิงนะฮะ เพียงแค่เข้ามากดยอมรับนะฮะ แล้วก็ ทำตามที่ผมบอกได้เลยนะฮะ มาเคลียร์บอส แล้วก็จะรับดาบเลือดไปเลยนะฮะ คราวนี้ก็จะสบายแล้ว เราจะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าดาบเลือดมันช่วยได้เยอะนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่ เนี่ยนะฮะ โอ้ย กดผิด <laughs> เราก็แค่ห้อยไว้ที่หลังนะฮะ แล้วก็ไปตีมอนใช้ skill อย่างเมามันนะฮะ แล้วก็ได้เลือดมาฟรีๆ นะฮะ ใช่ โอเค ก็เท่านี้แหละนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บายจ้า